นี้เราจะมาเปิดก้อนเปิดหน้าเห็ดกัน จากที่เราลงวันนั้นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนากับวันนี้วันที่สิบกรกฎาคม สิบหกวัน บางก้อนก็ดูอะ หลายก้อนเลย นะก้อนนั้นน่ะก็ มือก็จะยังเดินไม่เต็ม อ่ะเปิดเปิดก็เปิดง่ายๆแหละ อันนี้ให้ดูเห็ดตรงนี้นะ ที่ที่ตะไคร้มันดึงขาดอ่ะ อันนี้คือดึงไม่ขาดใช่ป่ะ คือที่ดึงขาดมันก็มีอยู่ ดึงขาดที่ดึงอ่ะ เวลาเก็บดอกเห็ดก็อย่าดึง เพราะว่าถ้าดึงแล้วเส้นใยมันจะขาด พอขาดแล้วก็อีกนานกว่ามันจะ กว่ามันจะเป็นดอกเห็ดอ่ะ เพราะฉะนั้นนั่นอย่าดึง ถ้าดึงปุ๊บเส้นใยมันขาด อันนี้คือเก็บไปแล้วนะ ตะไคร้มันเก็บกินใส่มาม่า ดูข้างใน มองไม่เห็นโฟกัสไม่ได้ อะ อันนี้มันเป็นวิธีการที่แบบว่าใส่เชื้อข้าวฟ่างเนี่ย ก็จะสะบัดเข้าไปข้างๆก้อนนะ มันจะไม่ได้มี มันจะไม่ได้มีข้าวฟ่างอยู่ข้างหน้า ก็แค่เปิดอ่ะ แมวไม่ได้ขูดอะไร ดู นี่นี่เอาออกด้วย หาแล้วไม่เคลียร์ เนี่ยต้องขูดออก เขาไม่ได้แนะนำเลยว่า ต้องเอามาเปิดได้เลยอะไรเขาไม่บอกอะไรเลย เขาไม่ได้รู้ว่าเราไปอบรมมานะตอนแรกอะ เขาไม่ได้รู้อะไรเลยนะว่าเราไป ว่าเราพอจะรู้ ตัวนี้นะคะ เราต้องแกะไอ้ใยผ้าเนี่ยทิ้ง ส่วนนี้เราก็ใช้เก็บไว้ใช้ได้ เก็บไว้ใช้ทำอะไรอะ ถ้าหากว่าเราทำก้อนเองนั่นแหละ ก็ เก็บไว้อย่างนั้นแหละเนาะ ทำไมเราต้องรอให้เชื้อเต็มก่อนแล้วเราถึงค่อยเปิดดอก ทำไมเราต้องปิดเอาไว้เพราะอะไร เห็ดมันก็เป็นเชื้อราชนิดนึง เกี่ยวกันไหมเนี่ย เพราะว่าป้องกันไม่ให้เชื้อราตัวอื่นเข้า ไม่ให้เชื้อโรค ไม่ให้ตัวอะไรเข้า ก็รดน้ำข้างบนเห็ด ข้างบนก้อน ราดไปเลย ราดไปเพลอพูดยาวๆไปเลย ผ่านหน้าก้อนมัน มัน มันยังไงอะ มันน้ำมันไม่เข้าหรอก เพราะว่า เวลาเราเรียงเห็ดอะให้มันก็คือมันจะเอียงเอียงคว่ำลงมาอย่างเงี้ย เราอย่าไปเอาน้ำสาดเข้าไปหน้าก้อนนะ ถ้าน้ำเข้าไปในก้อนเห็ดนะมันก็จะเน่า แต่ถ้าน้ำเข้าอ่ะ ก็ใช้วิธีกรีด กรีดข้างล่าง เอา เอาคัตเตอร์กรีด สะอาดสะอาดนะ กรีด ลาดไปเลยดิ ลาดไปเลยดิ ลาดยาวๆ ลาดไปทางข้างหลังกำแพงด้วยก็ได้นะ ให้มันชื้นๆ แล้วเราก็จะมีการใช้สเปรย์ ฝอยๆสเปรย์ฉีดเข้าทางหน้าก้อน อย่าให้เปียกโซกนะ อย่าให้มันเยอะเกินนะหน้าก้อน เดี๋ยวมันจะเน่า เดี๋ยวมันจะชื้นเกินมันก็ไม่ดีนะคะ ชื้นเกินมันก็เชื้อราตัวอื่นมันก็ มันก็จะทำลายเชื้อราเห็ด เดี๋ยวมันจะเป็นราเขียวอีกอะถ้าชื้นมาก อันนี้เดี๋ยวต้องไปเปิดตำราอีกทีหนึ่งนะ อย่าไปคิดว่าเห็ดชอบ ความมืดนะ เห็ดมันก็เป็นต้นไม้เป็นพืชชนิดหนึ่ง มันก็ต้องการแสง แสงเหมือนกัน อันนี้อันนี้ซื้ออันนี้ได้ที่ไดโซะ สองอันหกสิบบาท เรามาใช้กับขวดเล็กนี่แหละ มันไม่หนักดี มันเบามือดี น้ำแค่ไหนอีกแหละ เราก็ต้องดู ดูจากอะไรอะ ดูจากสภาพแวดล้อม อากาศ สภาพแวดล้อมของโรงเห็ดณ ณ นั้นๆ ที่นั้นๆ ใช่ป่ะ ถ้าชื้นมาก ลา ลาตัวอื่น ลาเขียวลาดำ ใช่ไหม อันนี้เราเราบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะต้องรดกี่ครั้งวันหนึ่งวันหนึ่ง แต่อย่างน้อยมันก็ต้องประมาณ สองสาม ครั้งเหรอ อย่างน้อยก็ประมาณสองครั้งด้วยอะ ฤดูร้อน ฤดูฝน อีกอะ แล้วก็มันก็ต้องขึ้นอยู่กับโรงของแต่ละโรง เอ่อ ที่วางเห็ดของ ของแต่ละคนด้วย อันนี้เราพูดถึงแบบว่า อันนี้เราพูดถึงแบบว่าเพาะกินเล็กๆอย่างนี้นะ เราไม่พูดถึงโรงหรอก เราพูดแบบนี้แหละอะ เราก็ต้องดูอาศัยดูเอาความชื้น ไอ้ตัววัดความชื้นที่ไดโซะมีขายไม่ใช่หรอ จำเป็นมั้ยวะ ต้องไปซื้อมาเนี่ย เราก็ดูเอาได้ป่ะ ทำไมเห็ดมันถึงแห้ง ดอกเห็ด เพราะมันแห้งมันก็เหมือนต้นไม้ มันไม่มีน้ำ เห็ดมันกินความชื้น มันดูดความชื้น ถ้ามันแห้งๆ แสดงว่าความชื้นไม่พอ โอเคนะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคอยดูกัน